นะครับ ทฤษฎีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้เพื่อใครเลยนะ เพื่อตัวเราเท่านั้น นะครับ คำว่าพอประมาณคือตัวเรานี่แหละต้องพอใช้พอจ่ายพอกินพอวันนี้พอวันหน้าพอตอนเจ็บป่วยพอตอนแก่เฒ่าพอถึงลูกถึงหลานนั่นแหละเรียกว่าพอเพียง นะ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ตีความอย่างนี้ ตีความว่าฉันกินน้อยๆใช้น้อยๆใส่เสื้อม่อห้อมใส่รองเท้าแตะก็ พอเพียงแล้วฉันเป็นคนพอเพียงอยู่แค่นี้ก็พอแล้ว จริงๆแล้วไม่ใช่นั่นเป็นเหตุผลเป็นข้ออ้างเฉยๆนะครับข้ออ้างของคนขี้เกียจ <laughs> นะ มันกลายเป็นธุรกิจเกษตรต่างหาก ผมก็เลยมาตีความว่า คำว่า เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันมาจากคำอะไร ความหมายจริงๆมันคืออะไร มันมาจากคำสามคำสมาสด้วยกัน คำแรกคือเศรษฐศาสตร์ ใช่ไหม เศรษฐะมาจากคำว่าเศรษฐศาสตร์ กิจมาจากคำว่ากิจกรรม แล้วก็พอเพียง ถ้าเราตีเต็มๆก็คือ กิจกรรม ที่ยึดหลักเศรษฐศาสตร์อย่างพอเพียง ใช่ป่ะ หลักเศรษฐศาสตร์พูดถึงอะไรบ้างล่ะถ้าพูดถึงเศรษฐศาสตร์เราคิดถึงอะไร อ่ะเราคิดถึง demand supply ความต้องการที่เราจะบริโภค ความต้องการที่สามารถความสามารถที่เราจะผลิตได้ นะและทำยังไงให้กำไรสูงสุด ใช่ป่ะครับ นี่คือหลักคิด แต่เกษตรกรไม่ได้เข้าใจอย่างนั้นน่ะ เข้าใจว่าพอพอเพียงคือนิดเดียวกินแค่นี้ก็พอแล้วใช้แค่นี้ก็พอแล้ว ก็เลยเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาทำธุรกิจแทน ทำนา ก็ปลูกข้าวแค่ขายให้โรงสี โรงสีก็เอาไปแปรรูป แล้วก็ขายเป็นข้าวสาร ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ตันละ เจ็ดพัน บาทในปัจจุบัน พอโรงสีเอาไปสีเป็นข้าวสารขายเท่าไหร่ครับ สามสิบประมาณ สามสิบบาทกี่เท่าครับ สี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับทำธุรกิจอะไรกำไร สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีไหมครับ ใช้เวลาหน่อยเดียวแค่เวลาไปสีแค่นั้นเอง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากธนาคารได้แค่ สองพันเปอร์เซ็นต์ เองใช่ป่ะ นี่มันตั้ง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นไหมครับ ฝากธนาคารต้องใช้เวลาปีหนึ่งแต่สีข้าวไม่ต้องถึงปี เห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปมันมีแต่ประโยชน์ที่เขาได้รับ และทำไมชาวนาไม่ทำเอง ชาวนาไม่มีความสามารถที่จะสีข้าวเลยหรือ ชาวนาไม่สามารถที่จะแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้เหรอ ใช่ไหมครับ วันนี้ ผมกำลังพูดกับทุกท่านที่เป็นสื่อมวลชนที่ สามารถที่จะกระจายข่าวก็คือทำยังไงเราจะปลูกฝังคนไทยให้เราเปลี่ยนความคิด ยึดเอาแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี้ย มาใช้ แต่ใช้อย่างถูกต้อง ใช้อย่างเหมาะเหมาะกับคนไทยเพราะในอนาคต ต้องทำธุรกิจเท่านั้นนะครับ ถ้าเกษตรก็ต้องเกษตรธุรกิจเท่านั้นที่จะอยู่รอดในสังคมได้ ถ้าปลูกอ้อย ปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกสับปะรดปลูกข้าว แล้วพึ่งรัฐขาย จอดไหมครับ ต้องพึ่งตัวเอง เกษตรกรต้องทำธุรกิจต้องคิดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ให้จบ ในเมื่อผลิตได้แล้วทำไมถึงไม่คิดต่อถึงกลางน้ำปลายน้ำทำยังไง เมื่อผลิตแล้วปลูกอ้อยแล้ว ได้อ้อยมาแล้วทำอะไรบ้าง ทุกบ้านกินน้ำตาลไหมครับ แล้วทำไมเกษตรกรไม่เอาอ้อยมาขายเป็นน้ำตาล ทำไมจะต้องเอาต้นอ้อยไปขาย แล้วมันขายมันยากนะเหรอ นะ ทุกคนคิดว่าปลายน้ำเนี่ยมันยากมากเลยเรื่องการทำตลาด แต่ผมมองว่าปัจจุบันง่ายที่สุดเลย ตลาดทำยังไง ต้องไป ไปสร้างร้านค้าชำไหม ต้องไปเปิดห้างไหม ต้องไปสร้างแฟรนไชส์ไหมจะต้องไปมีสาขาแบบเซเว่นไหม ไม่ต้องเลยปัจจุบัน ปัจจุบันยกโทรศัพท์เข้ามาแค่นั้นเองก็ทำธุรกิจได้แล้ว ใช่ไหมครับ คุณมีน้ำตาลคุณมีอ้อยคุณก็ถ่ายรูปไปสิแล้วก็เล่าเรื่องว่าฉันปลูกอ้อยเองฉันแปรรูปเป็นน้ำตาลเองปลอดภัยยังไงมันมีธาตุอาหารมีสารอาหารอะไรมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงคุณก็โพสต์ข้อความลงไปแค่นั้นแหละลง YouTube ก็ขายได้แล้ว ไม่ต้องผ่านใครเลย นะลูกหลานเรากลับไม่คิดอย่างนี้ไง วันนี้ผมกำลังจะปลูกฝังให้ลูกหลานเกษตรกรเนี่ยที่ไปเรียนเรียนเรียนแล้วกลับมาช่วยพ่อแม่อย่างเงี้ย พ่อแม่เป็นผู้ผิดให้ลูกหลานเป็นคนต่อยอด ทำยังไง